หัวจะเฝ้าเดืองมันจะขึ้นก่อน โอ้ลงไปเลิกแต่หัวหน้า
ยังบาด มาแล้ว
ดันนะดันนะดันนะ อู้รถยังไม่แห้งตายแท้
เด็กเด็กเด็ก
เดินหน้าเดินหน้า
ยังละบาน
ฆ่าแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ยัง เมื่อไปก็ฆ่าหันตัว
มันมาไป มันไม่ได้ข้านมาเนี่ย
เลยข้าเข้าไป
โอ้โห
จะไหนบ้าน คือบ่ขึ้นทางพุ่น เบี้ยงไปพุ่นไหม ลองมึงด้วย ไม่อย่างก็บอกให้ลีกอีหยังกัน
ยังหายยังก็อยู่นี่
มันขึ้นไปทางพุ่นบ่ได้บ่
เจอรถไถมาดึงมาแล้วถ้าเล่นกูบ่
<laughs>
มันฆ่าหายแต่น่ะหาย
ห่วยรถยังคือว่าไม่แห้งให้ล้อห้องบ่หมุน
งอมแล้ว
เหยียบกันฟรีแม่
อย่ากันปี้กันนะ
กันฟรีบ่เหยียบมันจะขึ้นยังไงรถอู้ ว่าบ่ได้ดอก เออ สองเป้าก็บ่ใส่ โว้ยกูก็ว่าอยู่ของแม่มันค่า สองเป้าเขาว่าได้โอ้
โอ้แล้วงานนี่มัน
แล้วละของ
ดึงมาดึงไม่แขก
งานบ่อยากเฮ็ดให้เฮ็ดแต่คอนเทนต์ เอาของเป้ามันเป็นหยัง ฮะ
โอ้ยยังไงไม่ได้แก้วอีก
เอาซาเล้งอยู่บ่
มาแล้วตัวแรงมาแล้ว นี่ตัวซอยของแท้ แมสซี่ฟอร์ดลงมาฆ่าซะเลยมึง มันสิบ่ฆ่าบ่เฮานะ โอ้ยรถล่างเปื้อนเบิดแล้วไปล้างรถให้อ้ายเด้อมึงอะ รถเขาล้างมาใหม่เปื้อนเบิด
มอง ไอ้บ้าน
เอาครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นผูกสลิงก่อน เดี๋ยวจังมาเมืองกันต่อ
โอ้ยมันก็ราคาอยู่รถน่ะ
ฮะ
มันก็ราคาอยู่
บ่ข้างนี้สองเผาเขาบ่ได้ มึงรถเขาเนี่ย บ่ได้พอประกอบเฟรมหยังเลยมึงเนี่ย มึงแน่มั่งไว้ มั่งไว้ แบบเพียวๆเลย
ไปถ่ายไปตั้งอะไรเลย ถ่ายไปตั้งอะไร
ฮะเดี๋ยวรอสักครู่ครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะขึ้นหรือไม่
หนึ่งนี่แหละ
เอาขึ้นไม่ขึ้นครับเดี๋ยวมาดูกัน
โอ้มันของที่เรื่องกูยังไง
โอ้ยหลุดแหละสลิง สลิงหลุดแล้ว
ไม่หยังอีกมา
<laughs> ลูกพี่กับลูกน้อง
ล้างรถนะแรง
ลูกพี่กับลูกน้อง
เลยไปให้พวก ไปให้พวก ลอยลัดลองขางโค้งขางก่อน นั่นแหละ นี่ยังขางโค้งขางเนี่ย
พอจะเฝ้าเดืองมันจะขึ้นก่อน โอ้ใส่เกียร์ว่างไปเลยเว้ย
ตามมันบ่
เขาว่าละดึงยุบเขาว่าละดึงยุบมันขึ้นแล้ว
เอาจับกันอยู่บ่
เพราะอันตัวบ้านละใส่เกียร์อยู่มันขึ้นก้อนล่ะ เอาลงไหมเอาลงไหม <laughs> ว่าละมันมาละใส่เกียร์อยู่ขึ้นแล้ว
ผมทำได้อย่างนี้นะตามกันอยู่บ่
ฮะ
ทำได้อย่างนี้ตามกันอยู่
โอ้มันมาท่าต่ำเขาอีกอยู่ อู้ย ขึ้นง่ายโพด ว่าละใส่เกียร์อยู่ขั้นแดงๆเนี่ย พวกขั้นสมๆนี่ ขึ้นแหละ ซ้ำนี่ก็เฮ็ดค่าได้เดี๋ยวนี้อู้เสียศักดิ์ศรีเบิดเลย เอาลงไหมเอาลงไหม
โอ้ยทำไมท่าอีกแล้ว
เฮ็ดหลายโอ้โกแขก โกแขกดึงก้อนเลยมังหัน
ยัง
ไอ้ยังอ่ะ ฮะ
เรียนตรวจ
ฮะ
เรียนตรวจ
แต่ตอนยังยืนถ่ายคลิปอยู่บ่
ตากล้องถ่ายคลิปอยู่
พี่ไม่ได้มันพี่แล้วมันก็ไม่กันเอาต่ออีก ไม่ใช่ตอนก่อน
โว้ ของแท้อีหลีวะ
ตามมันไปไหนล่ะ พี่ตามมันไป
นี่อะไรวะ
อ่ะเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย โอ้เขาล่างมาใหม่ๆเปื่อนเบิดเลยรถ